สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า มาเบิ่งร้านกาแฟพี่น้อง ร้านกาแฟเพิ่นเปลี่ยนแปลงอีหยังอีกพี่น้องเอ้ย ม้างเทิบบางนี้ลงแล้วพี่น้อง คำสั่ง <laughs> คำสั่งพี่มอด บ่เอาแบบเจ้ยๆ ลงมาซื่อๆ บ่เอาพี่น้อง สิเอาเป็นดั้งเป็นมุกว่าซั่น สิเฮ็ดเป็นมุกคือจั่งเนี่ย ตัวนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดดั้งตั้งขึ้นเนาะ สิเอาเป็นมุกว่าซั่น ลุงเพิ่นก็เลยม้างออกแล้วติ ม้างออกแล้วพี่น้อง ม้างแล้ว อ่ะ รอ เบิ่งละเฮาสิทันเกี่ยวข้าวบ่ หวังว่าคงทันนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะ <laughs> เนาะพี่น้อง ซุ้มกาแฟ กาแฟเนี่ย นาทางข้างเพิ่นเข้าเลี้ยงแล้วเด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นสิพอเกี่ยวแล้ว <laughs> ของเฮาหัวตะมวย เออ เนาะ ข้าวของเพิ่นพันธุ์อิหยังบุเนี่ย ข้าวเจ้าต้องเป็นพันธุ์ 15 อิหยังบุ พันธุ์ 15 อิหยังของเพิ่นบุแก่เร็วแหมพี่น้อง ของเฮามันมะลิ เบิ่งดูพี่น้อง รถผู้ใดมาอีก พ่อใหญ่คำมอดมาบ้าน แวะมาบ้านอีกแล้วพี่น้อง ว่าเมื่อคืนนี้ว่าเล่นอยู่ชุมแพ เออ แวะมาบ้านแล้วพี่น้อง แวะมาบ้านแล้ว แต่ว่าเจ้าตัวเพิ่นก็คือสินอนคือเก่าล่ะ ยายนุ้ยก็สิถ่าอันอัปเดตให้เบิ่งตอนเพิ่นตื่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ แต่ว่าอันนี้เฮาฮู้ข่าวว่าเพิ่นมาแล้ว เฮาก็จอบเอาเนาะพี่น้อง จอบ จอบ จอบเอาตั๊ว อันนี้ก็ว่ามาส่งหลานมาเล่นนำลูกตาลซื่อๆ เด้จ้า มาส่งหลานมาเล่นนำลูกตาล ได้มาออกมาพ้อรถเพิ่น แสดงว่าเพิ่นมาซั่นดอกว่า ยายนุ้ยก็เลยสิจอบนะแหมพี่น้อง จอบแหม <laughs> ยายนุ้ยก็เลยสิจอบเพิ่นนะแหม เออ สายจอบเนาะพี่น้องเนาะ สายจอบ เพิ่นเล่นอยู่ชุมแพพี่น้อง เมื่อคืนนะ เพิ่นเล่นอยู่ชุมแพ เพิ่นก็เลยแวะมาบ้าน แลงว่าสิไปเพชรบูรณ์ว่าซั่น ก็สิบ่ขึ้นเขาน้ำหนาวไปนี่เด้อ ลัดไปทางชุมแพขึ้นน้ำหนาวไปนี่เด้อ คันไปอะ คิดว่าเด้นะเนาะ บ่ทันได้ถามเพิ่นดอกว่าเพิ่นไปทางใด เอ้ย ไปทางนี้ละใกล้สุดพี่น้อง เพชรบูรณ์ นั่นได้รอล่ะ ขึ้นไปเพชรบูรณ์ก็สิขึ้นน้ำหนาวไปนี่เด้เนาะ ไปทางชุมแพนี่เด้เนาะ ขึ้นเขาน้ำหนาวไปนี่เด้เนาะ เตี๋ย ทางนี้มันไกลเตี๋ย เพิ่นสิไปทางพุ้นเตี๋ย บัวระเวพุ้นเตี๋ย อ๋อ เพิ่นสิไปทางบัวระเว บ่ขึ้นเขาน้ำหนาวนะพี่น้อง เขาน้ำหนาวมันชันมันไกลซั่น เพิ่นสิไปทางหนองไผ่ โอ้ มันอยู่คนละฟาก มันอยู่คนละฟากพี่น้อง เพิ่นสิไปขึ้นทางหนองไผ่ว่าซั่น ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ นี่จอหนังเพิ่น เพิ่นนอนอยู่พี่น้อง เพิ่นนอนอยู่ เพิ่นนอนอยู่ ฝนตกมาอีกเด้พี่น้อง เมื่อคืนน่ะรินมาอีก บ้านหมู่เจ้าตกบ่จ้า บ้านยายนุ้ยรินมาอีกเด้พี่น้อง เมื่อคืนน่ะ รินมาอีก โอ้ กอไผ่ หน่อไผ่ อันนี้ยายนุ้ยก็ว่าสิสับ ก็เลยบ่ได้สับ มันยาวแล้วพี่น้อง ปล่อยมันเป็นลำ เอาปลาขอน ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ปล่อยลงน้ำ ปล่อยลงสระ ว่าสิออกมาเบิ่งหลานแล้วก็สิมาเลาะนาเบิ่งซื่อๆ เด้พี่น้อง มื้อหนึ่งเอาหลานมาส่ง เล่นนำกันกับลูกตาล หลานน้อยๆ อีกผู้หนึ่ง ว่าสิเอามาเล่นนำลูกตาล แล้วออกมาพ้อรถเพิ่นพอดี เอา เพิ่นมาบ้านนั่นน่ะ ดาราเพิ่นมาบ้านนั่นดอกว่า ยายนุ้ยว่า แต่ว่าก็บ่พ้อเพิ่นคือเก่าละยามเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็นอนคือเก่าหั่นล่ะ ดินแห้งแล้ว ฝนรินมาใส่ก็ซุ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งแล้วก็ได้ เออ ซุ่มอยู่ ซุ่มอยู่ มันเป็นดินทรายพี่น้อง นั่นน่ะ ข้าวเจ้าเด้พี่น้อง ข้าวเจ้ามะลิหอมสุรินทร์ ข้าวเจ้าสุรินทร์พี่น้อง ข้าวเจ้ามะลิสุรินทร์ ห่วงหวยแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ก็สิเที่ยวมาจั่งซี้ละ ยายนุ้ยก็ได้ แล้วเวียกอยู่บ้าน ก็ออกมาไฮ่มานา พี่ยายเฒ่างอมาแต่เช้าแล้วล่ะยายนุ้ย อันค้าหลานเปลี่ยนกันเอานะแม่พี่น้องก็อยากเบิ่งเขาคือกันเนาะ ก็เปลี่ยนกันเอา เปลี่ยนกันเอา ผู้หนึ่งมาแล้วก็มาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เปลี่ยนกันเอา อยากเบิ่งเนาะ <laughs> อยากเลาะ อยากเบิ่ง ผู้หนึ่งเอาหลาน ผู้หนึ่งก็ออกมา เอามื้อเช้าพ่อใหญ่เฒ่าเงาะกับฟ้าวมา ยายนุ้ยก็เฮ็ดแนวกิน เอาหลานอยู่บ้าน กลับพ่อเฒ่าเงาะกลับออกไปอาบน้ำ กินข้าว แต่พ่อเฒ่าเงาะเอาต่อ ยายนุ้ยก็ออกมาจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนกะกันนะแหม ไปเบิ่งข้าวเพิ่นพี่น้อง ข้าวเพิ่นพอเกี่ยวแล้วเด้ ยายนุ้ยสิพาให้ไปเบิ่ง พาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง ข้าวเพิ่นพอเกี่ยวแล้ว พุ้นน่ะ ข้าวเจ้าเพิ่นน่ะ อันนี้ข้าวเจ้า 15 เด้น่ะ พี่น้อง แก่จนหมากเหลืองแล้ว อันคันว่าคันเอิ้นคือจั่งทางไทยเพิ่น เพิ่นก็ว่าพลับพลึงแหละพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวแล้วเด้น่ะ คันเป็นทางไทยน่ะ พลับพลึงเนี่ย หมากแดงหมดแล้วแหม มันก็มีส่วนหน่อยที่บ่ทันได้แดง แต่ว่าส่วนหลายน่ะแดง เบิ่งของเฮายังเขียวอื้อตื้ออยู่เนาะพี่น้อง ของยายนุ้ยยังเขียวลื่นตื้ออยู่ แล้วเบิ่งของเพิ่น เฟียงก็เหลืองหมดแล้วพี่น้อง พลับพลึงจ้า พลับพลึง ข้าวเพิ่นน่ะ โอ้ งามอยู่เด้พี่น้อง เป็นหมากดีอยู่ ของยายนุ้ยก็เขียวๆ อยู่ จักสิได้ส่ำใด เอ้า นี่จ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจยายนุ้ยกับพ่อทองก่อนเด้อจ้า บางครั้งบางคลิปก็สิเป็นคลิปหาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะ บ่ได้อัปเดตอันนักร้อง ยายนุ้ยก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า